เฮ้สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กับ ชื่อช่วงอย่างเป็นทางการคือ AP Talk Talk นะฮะ <laughs> ก็ได้ชื่อแล้วโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาคุย มาอวดของนะ แล้วก็คุยเกี่ยวกับของที่ซื้อมาเนี่ยนิดหน่อยนะฮะ ไม่รู้จะเรียกนิดหน่อยได้หรือเปล่านะ ประมาณ 1 2 3 4 5 5 กล่องนะครับผมที่ผมจะมาอวดแล้วก็มาคุยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้างเนาะ กับ นี่ของแรก และไอเทมนะฮะใครทันบ้าง นี่ อันนี้ถ้าใครซื้อ นิตยสารเมื่อก่อนนะฮะที่เขาเรียกว่า หัวนิตยสารชื่อว่าอะไรนะHobby Japan นะครับ Hobby Japan ก็จะมีแถมตัวนี้มาให้นะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นอาวุธเสริมของ Wing Zero นะฮะ Wing Zero ตัวโฮโนะนะฮะใครเคยเห็นบ้าง นี่ ตัวนี้ Wing ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นของแถมพิเศษ แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันแถมเล่มไหน เล่มไหนของ Hobby Japan นะฮะนี่ KJ Hobby Japan เรื่อง Hobby Japan นี่ก็น่าพูดเหมือนกันนะนิตยสาร ในไทยมันเลิกตีพิมพ์ไปแล้ว แต่ว่าในญี่ปุ่นเขายังตีพิมพ์อยู่ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันดีกว่า เพราะว่าผมก็มีสะสมไว้เกือบครบทุกเล่มเหมือนกัน ขาดอยู่ 4-5 เล่มเอง เนาะเดี๋ยววันหลังมาคุยกัน ติดไว้ก่อนเรื่อง Hobby Japan มี rare item คนที่ซื้อหนังสือได้เท่านั้นนะฮะถึงจะมีนะครับ ของแรกผ่านไป ของที่สองเอานี้แล้วกัน นี่โอเค นะ Double O Command Contra นะฮะ นี่ อันนี้ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้ซื้อนะครับ จริงๆออกมานานแล้วแหละ ในนี้เขียนว่าปี 2021 ในนี้ปี 2023 เพิ่งมีโอกาสได้ซื้อนะครับผม ก็สองจิตสองใจอยู่นานนะฮะว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะครับ ตอนแรกก็ซื้อแค่อะไรนะ Perfect Strike Freedom นะครับ แล้วก็บาบาทอรัสนะฮะที่เป็นบาบาทอรัสสีม่วงอ่ะสี่ขา นะครับ ประเด็นคือไอซีรีส์นี้มันออกมา 6 ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แล้วดันเป็นที่ เขาเรียกดันชอบดีไซน์แค่ครึ่งเดียวแค่ 3 ตัวก็คือมีตัว Strike ตัวบาบาทอรัสแล้วก็ตัวเนี้ย Command นะแต่เพิ่งมีโอกาสได้ซื้อเนาะ นี่ก็ ชอบ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะดูสีมันจะดูแปลกๆนึกว่าสีโมเดลมันจะดูแปลกๆปรากฏว่าสีมันสวยดี สีแผงมันสวย ตอนแรกดูในรูปมันออกแนวตุ่นๆหน่อย ก็เลยลังเลนิดนึงว่าจะซื้อไหม แต่เท่าที่ดูรีวิวหลายเจ้านะก็เป็นตัวที่คนให้คะแนนกันเยอะมากนะนี่ตัวนี้ โอเค ตัวต่อไป อันนี้เป็นนี่พิเศษ จ้า นี่ผมก็หามานานนะฮะแทบพลิกแผ่นดินเลยเมื่อก่อนมันตัวเกือบ 3,000 นี่gundam 8 2 SP version นะครับเป็นแบบว่า สีหน่วยพิเศษของ assemble นะฮะที่รับช่วงต่อมาจากบูฟอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆในตัวนี้มันมีเป็น high grade ด้วยแต่ high grade มันหาไม่ได้แล้วก็ได้เป็น master grade แทน ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันเพิ่งจะเปิด pre ไม่นานนี้มั้งแต่ผมจำช่วงเปิด pre ไม่ได้นะ นี่ก็ได้มาแล้ว ไม่มีอะไรใหม่ <laughs> ยกเว้นสีกับสติกเกอร์นะครับที่เหลือเหมือนเดิมเด๊ะๆนะฮะ นี่สวย มันส่วนใหญ่ ทั้งหมด สีทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสีขาว ขาวล้วนเลยอ่ะ เกาะ ขาวจั๊วะ แล้วก็เดี๋ยวนะนี่ให้ดูสติกเกอร์ นี่ก็ให้สติกเกอร์มาใหม่นี่ น่าจะใหม่แค่แผงนี้แผงเดียวเลยมั้งเท่าที่ดู โอเค นี่ เก็บก่อนโอเค ผ่านไป อีกหนึ่งตัว แล้วก็ นี่มาแล้ว นี่ ได้โอกาสซื้อเหมือนเขาอีก ปกติจะไม่ค่อยทันนะฮะ ปกติจะซื้อไม่ทันชาวบ้านเขานะครับผมตัวนี้ชินคาเมนไรเดอร์ อันนี้เป็นซีรีส์ของ Figure Standard นะครับ นี่อันนี้ก็สวยมากๆนะฮะเดี๋ยวได้โอกาสต่อแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะฮะ ไออันนี้ใช่ไหมที่ว่าเขาทำ ที่ว่าเป็น เขาเรียกเป็นมีมหรือว่าเป็น เป็นมีมนี่ก็เป็นมีมแล้วกันในเฟซ ที่ว่าเอา ขนตาหรืออะไรมาทำเป็นผมข้างหลังอ่ะผมข้างหลังมัน เดี๋ยวผมว่าผมจะลองทำดูนะฮะ แต่เห็นเขาว่ามันเขาได้มันต่อออกมาแล้วมันตันๆใช่ไหมเนี่ยมันเตี้ยๆตันๆไม่แน่ตอนผม ทำคลิปผมอาจจะ ดัดแปลงมันเพิ่มนะครับ แล้วผมก็สงสัยอย่างหนึ่ง ราคาผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวนี้มันแพงกับเพื่อน นะฮะ เพราะอะไรแบบพวกอาวุธหรือแบบแกดเจิตอะไรมันก็ไม่มีเลยนะแต่มันแพงอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่า อย่างตัวพิเศษ ของพวก Figure-rise เนี่ยฮะพวกคูกะร่างพิเศษหรือพวกเรโอร่างพิเศษเนี่ย ราคามันก็ 1,300 เองอะประมาณนั้นนะ 1,300 บวกลบไม่เกินนี้แต่อันเนี้ยมันเปิด pre ล่อกันไปแบบ 1,500 1,600 แล้วทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย งง หรือเป็นเพราะลิขสิทธิ์หนัง <laughs> แต่มันราคาว่าเกินไปหน่อยนะแต่อันนี้ผมได้มา ประมาณ 1,400 รวมประมาณ 1,400 บวกๆรวมส่งขนส่งแล้วประมาณ 1,500 นิดๆนะ โดยประมาณนะอันนี้แล้วแต่ทางร้านเขาแล้วแต่ ลูกค้าจะหาได้นะฮะ แต่ ก็ยังงงอยู่ดี <laughs> เรื่องราคามันนะเนาะแปลก โอเค แล้วก็กล่องสุดท้ายนะฮะสเปรย์เขียว อันนี้พลิกแผ่นดินหาเลย นี่ โกโก้ไฟนะครับเป็น super mini part Grand Liner นะครับผมกล่องน้ำตาลยัง กิ๊บๆเลยไม่มีตรงไหนบุบไม่มีตรงไหนมุมยังดีอยู่เลย ไม่มีรอยกระแทกอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูข้างใน กล่องวางไว้ไหนวะ โอ้ย นี่ กล่องโคตรใหญ่นะ ราคาเหมือนนั่นเลย Perfect Grade gundam เลยราคาพอกันเลยอ่ะกับพวก Perfect Grade แบบ ตัวแรกๆอะไรอย่างเงี้ย ดีไม่ดีแพงกว่า Perfect Grade บางตัวอีกนะเนี่ย โคตรโหด ยังไงก็ขบวนการยุค 90 นะครับโกโก้ไฟก็เป็นขบวนการที่ผมชอบที่สุดแล้วจะเรียกว่าชอบที่สุดไหมก็ใช่ในยุค 90 นะแล้วอีกเหตุผลนึงคือเกิดทัน ที่ดูอ่ะ <laughs> คือเกิดทัน แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าโกโก้ไฟที่มันจะไม่ได้ฉายในช่อง ทีวีประเทศเราประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เอามาฉาย แต่ทันอีกทีนึงเลยก็คือผมเคยดูตอนเด็กๆนะคือแบบสมัยก่อนคือเป็นซีดีอ่ะก่อนที่จะมีช่องแก๊งการ์ตูนเนี่ย <laughs> รู้จักทันแก๊งการ์ตูนกันใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เด็กรุ่นนี้ทันกันบ้างป่ะนะแต่คือตอนนั้นอะยุคประมาณ 2,000 กลางๆคือมีช่องแก๊งการ์ตูนแล้วแก๊งการ์ตูนก็เอาตัวนี้มาฉาย แต่ตอนที่มัน แต่ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมีช่องแก๊งการ์ตูนนะผมเคยดูตอนที่มันเป็นแบบลิขสิทธิ์ของแบบว่า ในซีดีอะนะ ทันซีดีกันใช่ไหม <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีซีดีแล้วนี่นะใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นสตรีมมิ่งกันหมดแล้ว เนี่ยก็ตัวนี้พลิกแผ่นดิน ราคาแรงเอาเรื่องอยู่ มันไม่มีตัวแทนจำหน่ายเนาะมันก็แล้วแต่คนหิ้ว ก็ฟันราคากันยับ <laughs> ได้มาแล้ว โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ คลิปนี้ก็อวดของนะครับแล้วก็ อวดไปอวดมายังไงไม่รู้ต้องทำคลิปเพิ่ม <laughs> กับHobby Japan นะครับเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเนาะ ว่า ก็จะคุยที่มาที่ไปก็ น่าจะประมาณนั้นนะมั้งเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะคุยอะไรกับหนังสือตัวนี้ดีนะฮะเดี๋ยวลองไปหาข้อมูลแล้วก็ เดี๋ยวลองทำคลิปดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าทำใครอิจฉาก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะบางตัวมันก็หายากแล้วนะครับอย่างไงตัวเนี้ย กับตัว master grade เมื่อกี้นะฮะก็หายากแล้ว แต่ master grade กับนักเอกยังมีอยู่ราคาไม่แรงมากนะครับเราไปหาดูได้นะฮะตาม ช่องทางที่ ท่านผู้ชมถนัดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ